นะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อืม
นั่งอยู่ที่หน้าบ้านครับ
ค่ะ
ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเลยครับทุกผู้ชมครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าเรื่องของการเมืองท้องถิ่นแน่นอน อะไรมันจะดุขนาดนี้ นี่ฮะทุกผู้ชมครับ สองทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับผู้ที่ถูกยิงชื่อว่านายสุคนศรีสำราญอายุสี่สิบแปดปี เขาเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลนะครับในพื้นที่ตำบลโคกพระเจดีย์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ถูกยิงในกระสุนมันเข้าที่คอด้านขวานะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับคือตอนนั้นนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้แถวหน้าอาคารบริเวณลานจอดรถของสนามฟุตบอลนะฮะ กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐมสภ.นครชัยศรีบอกว่าไปสอบสวนเบื้องต้น ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุคน เขานั่งอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าอาคารซึ่งตรงกับทางเข้าของสนามพอดี ลักษณะคือนั่งเล่นอยู่ช่วงค่ำๆอยู่ๆมีเสียงปืนดังขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามสนามนะฮะ ดังหนึ่งนัด ก่อนที่นายสุคนเนี่ยเหมือนกับจะรู้ตัวว่าถูกลอบยิง ตรงนี้ฮะนี่เป็นสนามฟุตบอลของเขานะครับสนามฟุตบอลของนายสุคนศรีสำราญผู้ที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัส มีเสียงปืนดังขึ้นมาจากฝั่งตรงข้ามของสนามที่เขานั่งอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าอาคารตรงนี้ แล้วนายสุคนเหมือนกับรู้ตัวว่าเอ้าปังมาเนี่ยแล้วตัวเองถูกยิงก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในสนามฟุตบอล
ค่ะ
นี่ฮะ ปรากฏว่ากระสุนนี่เข้าคอด้านขวานะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห คือถ้าเป็นการเมืองท้องถิ่นจริงๆเนี่ยโอ้มันโหดขนาดนี้เลยเหรอ
นะคะ
นี่โหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คุณอรไทยเป็นลูกพี่ลูกน้องของคนเจ็บนะฮะเราไปคุยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วบ้านนี่อยู่ติดกับสนามฟุตบอลเลยนะ นี่ฮะคือคุณอรไทยเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ค่ำๆเนี่ยอยู่ในบ้าน เลยไม่ได้ยินเสียงปืนคือมาเห็นก็คือตอนรถพยาบาลมาสนามฟุตบอลก็ออกไปดูเอ้าพบว่านายสุคนถูกยิงปมเหตุไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะแต่นายสุคนเนี่ยนอกจากเขาเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลเขามีอาชีพหลักคือรับเหมาขุดดิน นะสนามฟุตบอลเนี่ยเพิ่งเปิดไม่ถึงปี ปกตินิสัยส่วนตัวก็เป็นคนดีนะเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่เป็นที่รู้จักของชาวบ้าน
ไม่ได้ยินก็อยู่ในห้องอ่ะพอพอมืดก็ ก็จะเข้าบ้านกันแล้วต่างคนลูกลูกก็เข้าห้องกัน
ครับ ครับ
ก็ดูทีวีกันอยู่ในห้องอ่ะก็ไม่ไม่สนใจไง
อืม แล้วแล้วพอออกไปดูเขาเอาตัวเราส่งโรงพยาบาลหรือยัง
ยัง
ยังแต่ว่าสภาพคือยังยังพูดคุยได้หรือเปล่า
ยัง ไม่ไม่เขานิ่งไปแล้วอ่ะ
ลักษณะนิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนยังไงครับ
สปอร์ต
เต็มที่
เต็มที่ เพื่อนฝูงพี่น้องรักกันทุกคน
อืมมีใครเข้ามาหาเรื่องเขาถึงที่มั้งไหมก่อน
ไม่มีไม่มี
ครับแล้วสนามบอลนี่เขาเปิดมานานหรือยังครับคุณนาย
ตรง กลางปีนี่เอง
เพิ่งเปิดมาได้กลางปีก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนได้
อ่า
มีกระแสข่าวอะไรมัน ผุดขึ้นมาไหมครับว่าเขาไปมีเรื่องกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะ
คือตอนนี้ญาติก็งงเหมือนกันว่าใครมายิง
ก็งงก็งง ก็ไม่มีไม่เห็นมีเรื่องอะไรกับใครเลยนะ
พี่ชายของนายสุคนนะครับที่เราคุยด้วยนะครับชื่อว่านายสมัตนะฮะอายุห้าสิบสองนะครับยืนยันว่าน้องชายไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ค่ะ
นะแต่ว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า จะมีการเปิดรับสมัครชิงเก้าอี้นายกอบตโคกพระเจดีย์
ค่ะ
น้องชายเนี่ยคือนายสุคนเนี่ยพี่ชายบอกว่าประกาศตัวมาเกือบปีแล้ว บอกว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งแน่จะลงแน่ชิงตำแหน่งนายกอบตโคกพระเจดีย์
ไม่เคยไม่มีกับใครครับเขาก็ เขาคนที่นี่ก็รู้จักกันดีครับเขาก็รักใครกันดี
อืม
มีคนรู้จักเยอะ
ครับ
<laughs> รู้จัก
จู่ๆก็มาโดนยิงแบบนี้ก็งงเหมือนกัน
อ่า ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ครับ
ครับก็ลงสมัครนายกอะครับนายกอบต
นายกอบตเลย
ครับ
อีกกี่ปีครับที่เขาจะลง
ก็เดือนเขาจะเปิดสมัครเดือนตุลาเนี่ยครับ
เดือนตุลานี้
นะ
อ๋อแต่
เปิดรับสมัคร
แต่ยังไม่ได้สมัคร
ยังยัง
แต่ว่าประกาศตัวเองว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เขาพูดมานานแล้วว่าจะมาลง
ครับ
เป็นปีแล้ว เขาก็ไม่มีแล้วเขามีรถแมคโครรถวิ่งรับส้มดินเอ้ยรับ ลูกลังหินเกตอะไรอย่างเงี้ยแต่เปิดสนามฟุตบอลอยู่อะ
ครับ ก็มีแค่สองอย่าง
ก็มีสองอย่างเนี่ยครับมีแมคโคร ทำ ตักแมคโครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ญาติเขาตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นสาเหตุที่ถูกยิงหรือเปล่าตำรวจสภ.นครชัยศรีบอกว่าเดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับคือตอนนี้ไปตรวจสอบบางจุดแล้วนี่ฮะ แต่มันมองไม่เห็นคนร้ายอะครับเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มอะฮะแล้วเสียงปืนมันดังมาจากฝั่งตรงข้ามสนามฟุตบอลนะ นี่ฮะอยู่ดีๆก็มีเสียงปืนดังแล้วนายสุคนก็ล้มฟุบไปเลยนะถูกยิงกระสุนเข้าคอ แต่เบื้องต้น ตั้งปมก่อเหตุไปที่เรื่องการเมืองท้องถิ่นเกี่ยวกับการที่คนเจ็บเขาประกาศตัวว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งนายกอบตในพื้นที่
อื
เดี๋ยวต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนต่อนะฮะตอนนี้เจ็บสาหัส
ม ค่ะ